ปตทมอบรางวัลผู้ชนะจากแคมเปญ What is Your Challenge โดยคุณบูรณิน รัตนสมบัติ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจหล่อลื่น บริษัทปตทจำกัดมหาชน มอบรางวัลแก่ผู้ชนะจากแคมเปญ What is Your Challenge จิตวิญญาณที่ท้าทายไม่ได้มีไว้แค่เพื่อตัวเอง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเชิญชวนให้ผู้ที่มีเรื่องราวดีๆ ระหว่างคนและรถจักรยานยนต์ ส่งเรื่องราวมาทางเว็บไซต์ พี ที ที challenger ดอท คอม โดยมีเรื่องราวสุดประทับใจที่ผ่านการคัดเลือก สาม เรื่อง ซึ่งจะถูกนำไปทำเป็นภาพยนตร์สั้น เพื่อแบ่งปันเรื่องราวให้ผู้ที่มีเรื่องราวดีๆ ระหว่างคนและรถจักรยานยนต์ ส่งเรื่องราวมาทางเว็บไซต์ พี ที ที challenger ดอท คอม โดยมีเรื่องราวสุดประทับใจที่ผ่านการคัดเลือก สาม เรื่อง ซึ่งจะถูกนำไปทำเป็นภาพยนตร์สั้น พร้อมรับรางวัลรวมมูลค่ากว่า สองแสน บาท
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับที่ พี ที ที Challenger จัดก็คือเป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ส่งเรื่องสั้นเข้ามาประกวดนะครับ เราจัดแคมเปญนี้เมื่อวันที่ หก มีนา แล้วก็สิ้นสุดเมื่อ สิบ เมษายนนะครับ What is your challenge จิตวิญญาณที่ท้าทายไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเองนะครับ มีคนส่งมาถึง หกร้อย รายนะครับ เราคัดที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ไว้ สาม รายนะครับ ซึ่งผู้โชคดีแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าประทับใจเนี่ยจะถูกถ่ายทอดมาเป็นภาพยนตร์สั้นโดยผู้กำกับชื่อดังพี่เมฆคนเดิมนะครับ จะถ่ายทอดเรื่องราวนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ เรามีความคาดหวังว่าไม่ให้คนขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อความสนุกสนานอย่างเดียว แต่เขายังทำตามความฝันทำประโยชน์ แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ เพียงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเราสามารถกระตุ้นให้นักขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมองถึงเรื่องอื่นเรื่องสังคมด้วยเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นประโยชน์นะครับ เราก็คิดว่ากิจกรรมพวกนี้เนี่ยเราจะขยายนะครับ โดยเฉพาะการที่นำกลุ่ม biker ต่างๆเนี่ยมาร่วมกันทำความดีเพื่อสังคมนะครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีเรื่องดีๆที่น่าจะให้ทำอีกเยอะนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะคนขับขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
เรื่องราวที่ผมส่งเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับเป็นเรื่องราวของตัวผมเองครับผมชื่อว่าฮีโร่เพื่อน้องครับผมเนื่องด้วยเป็นคนชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว ออกไปทำบุญอยู่แล้ว ก็มีการแต่งตัวเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ มีสีสันในการออกไปทำกิจกรรมต่างๆ เราจะไปบริจาคสิ่งของให้น้องๆที่ขาดแคลนครับแล้วก็จะมีการสร้างโรงเรียน แล้วก็น้องๆที่ได้พบเห็นก็มีความสุขครับ รู้สึกดีมากครับที่จะได้เปิดเผยให้คนประชาชนได้รับรู้ถึงกลุ่มของเรา